ก็ซื้อม้วนเทปกันนะครับ เทปเพลง ร้านไหนนะ อันนี้ก็เป็นความนิยมของคนนะครับเดี๋ยวนี้เขาหันมาซื้อ ตลับเทปกันเยอะเลยนะ สมัยก่อนก็หลายตังค์นะครับตลับเทปเนี่ย แต่ไม่รู้เขาไปเปิดเครื่องไหนนะ เนี่ยแบบพวกการ์ตูนญี่ปุ่นพวกโมเดลสะสมนี้ก็เยอะนะครับอยู่ในซอยตรงนั้นนะ ผมอาจจะไม่เดินเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่น ดีวีดีต้นฉบับ master อะไรพวกนี้นะครับ10 บาทก็มีนะ
ไม่แต่นะก็วิ่งรอบหมู่บ้านอยู่นะ ตัว36 โวลต์ถ้าเฮียซื้อก็มี1,500แต่อันนี้มัน600 กว่าบาท
นาฬิกา โอ้นี่ กำลังปูกันก็มีนะ เนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ต้องพกไฟฉายมาด้วยนะเดี๋ยวนี้เขามีหลอดไฟแล้วนะเห็นไหม ไม่ต้องพกไฟฉายมาแล้ว อันนี้รู้สึกจะเป็น โมเดลการ์ตูนสะสมญี่ปุ่นนะครับ เป็น เนี่ยนะครับเป็นโมเดลการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ บางตัวก็จะราคาไม่แพงเพราะว่ามันเป็น บรรจุภัณฑ์มันอาจจะ เก่าไปบ้างนะนี่ เขาก็จะมาโละขายน่าจะไม่แพงนะผมว่านะเนี่ยส่วนนี้นะครับแล้วก็จะยาวเข้าไปด้านในนะ จะเป็นซอยที่ขายพวกโมเดลการ์ตูนญี่ปุ่นเยอะมาก ผมเคยมาเดินนะท่านใดอยาก รับชมก็ไปดูในคลิปเก่าๆได้นะครับ เนี่ยผมถึงบอกว่าตามตลาดนัดอ่ะเขามีขายพวกโมเดลญี่ปุ่นนะเป็นบางร้านนะครับแนะนำนะครับสำหรับท่านที่อยากจะซื้อ การ์ตูนแนวโมเดลญี่ปุ่นแบบนี้นะ มาที่คลองถมนะครับเป็นตอนวันเสาร์ ถึงเช้าวันอาทิตย์นะครับจะได้ของดีนะ นี่เขาลื้อเขาค้นกันอย่างเงี้ย เป็นพวกหูฟังนะครับ บางคนบอกว่าทำไมเขามาเลือกซื้อแบบนี้ทำไมเขาไม่ซื้อของใหม่นะคือจริงๆแล้วบางทีมัน ต้องบอกว่ามันจะมีของดีนะครับของดีหมายถึงว่าของ แบรนด์แท้ที่มันซื้อแรกๆอาจจะแพงนะครับแต่ว่า เขาก็มาเลือกซื้อที่มัน เป็นมือสองที่มันราคาไม่แพงลง คือมันถูกลงนะครับพูดอย่างนี้เลยดีกว่านะครับเนี่ยเขาลุมซื้อกันหูฟังผมไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ นะครับเดินวันเสาร์นะครับถึงเช้าวันอาทิตย์นะครับที่ ถนนเสือป่าจนมาตามถนนเจริญกรุงนะครับแยกเสือป่า นะครับนี่ผมเดินมาถึงตรงที่ ที่จอดรถธนาคารไทยพาณิชย์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งรวมของ โมเดลญี่ปุ่นนะครับ รวมถึงของเก่าด้วยนะ ฝั่งเนี้ยจะเป็นโมเดลญี่ปุ่นเลยฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้จะเป็นโกดังเลยดีกว่าเยอะมากนะฝั่งโน้นนะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นของเก่า เดี๋ยวผมถ่ายดูนิดนึงนะเผื่อเขา มีน้ำหอม ของบางอย่างมันก็หาไม่ได้เนาะ มีภาพเก่านะครับ เสื้อมือสองก็มีอยู่นะ โอ้เครื่องเล่น มีเครื่องเล่น เหมือนเป็นซาวเบลสมัยก่อนนะครับนะ Panasonic ก็มีนะ Panasonic ของ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ผมไม่กล้าถ่ายใกล้นะผมกลัวเขาว่าผม ถ่ายไกลๆแล้วกันนะครับ โอเคครับ แล้วก็จะเป็นพวกการ์ตูนญี่ปุ่นนะพวกนี้พวกโมเดลนะครับต่างๆเนี่ยเริ่มเข้ามาแล้วครับฝั่งโน้นเยอะเลย สำหรับคอการ์ตูนญี่ปุ่นเราต้องมาที่นี่นะครับ เนี่ยถูกน่าจะถูกละเพราะว่าเขาซื้อกันเยอะเลย ใครอยากได้การ์ตูนดังๆนะ โมเดลการ์ตูน แนะนำเลยนะครับฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้รู้สึกจะเยอะเลย ก็เป็นการ์ตูนดังโดเรมอน นายอำเภอวูดดี้นะครับการ์ตูนดังต่างๆที่ของวอลต์ดิสนีย์ครับ
หายากเลยลึกๆอ่ะ
เนี่ยครับซอยนี้จริงๆแล้วก็จะเป็นซอยนี้นะ เดี๋ยวผมเดินทะลุออกซอยนี้แล้วกันนะครับ ครับผมก็เดินเข้ามาในซอยนี้ ซอยนี้ทั้งซอยนะครับตอนกลางคืนนะครับ เขาก็จะตั้งร้านพวก จำหน่าย ตัวการ์ตูน แบรนด์ดังของญี่ปุ่นนะครับเป็นโมเดลญี่ปุ่นเต็มพื้นที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตั้งเท่าไหร่นะเพิ่งจะเริ่มมาคือ เขาจะมีพ่อค้าแม่ค้าเก่าๆที่เขาตั้งตรงนั้นเขาจะเก็บร้านนะครับ เขาจะเปิดร้านตรงนี้แล้วก็จะขายแบบการ์ตูนพวก การ์ตูนโมเดลญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยฝั่งนี้เริ่มตั้งแล้วนะ ของเก่าก็มีแจมๆอยู่นะ โอ้มัน บางอย่างมันก็ บางอย่างเราหาไม่เจอต้องมาหาที่นี่เนาะ เนี่ย โอ้เก่ามากนะ เนี่ยครับคือบางชิ้นผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาขายได้ยังไงนะ คือมันเก่าเหมือนเป็นขยะตามบ้านเราอะ โมเดลญี่ปุ่นนะครับอันพวกนี้การ์ตูนดังนะครับ ตัวละ70 บาท ฝั่งนี้เยอะเลย
มีแต่สีเทานะ จะเอาไหม
โอ้ เกือบล้ม เป๋า การ์ตูนนะครับคนก็มาเลือกซื้อกันเยอะอยู่นะ นี่ขนาดประมาณสัก6 โมงนะครับ6 โมงแล้วผมเดินมาเนี่ย เดินตั้งแต่ประมาณ5 โมงจนถึง6 โมงนะครับ เสื้อผ้าแบรนด์ดังยี่ห้อดังนะ โอ้ไม่ใช่ถูกๆนะพี่น้อง200 กว่าบาทนะ300ก็มีนะครับ ตัวละ300กว่า200นะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวผมเดินย้อนหลังนะครับ เนี่ย สมัยก่อนนะครับ สมัยนู้นนะครับย้อนไปอีกหลายสิบปีนะ ตรงบริเวณนี้จะเป็น จะรู้กันในนามว่าเป็นตลาดมืดนะเป็นคลองถมตลาดมืดก็คือ เขาจะขายกันแบบมืดๆนะครับคือ มาในช่วงกลางคืนนะครับ จะไม่ได้ขายหัววันขนาดนี้นะครับ แต่ทุกวันนี้ก็คือเขาเปิดโอกาสให้ พ่อค้าแม่ค้ามาขายได้ในช่วง กลางวันนะครับก็คืออาจจะต้องเสียค่าที่อะไรอย่างเงี้ยนะ คือไม่ต้องมาไล่กันนะ ก็ขายกันยันเช้าอะครับตรงเนี้ย เดี๋ยวนี้ก็ลดไปเยอะนะครับเมื่อก่อนแถวหน้าโรงพยาบาลกลางนะครับก็จะ ขายยาวไปจนถึงยันสว่างแล้วครับนะ ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ ความไม่เป็นระเบียบด้วยแล้วก็ความสกปรกด้วยนะครับก็เลยมีการจัดระเบียบครั้งใหญ่นะครับแล้วก็ พ่อค้าแม่ค้าก็หายไปบ้างไปเยอะนะครับอาจจะกลับมาขายใหม่ก็เนี่ย แบรนด์ดังนะครับ เสื้อผ้า ยี่ห้อ ห้อยขายกันตามถนนเลยนะ เนี่ยผมเดินอ้อมมาจนถึงแยก SAB นะครับตรงนี้นะ ตรงนี้ ตอนกลางคืนเขาก็น่าจะมาตั้งเยอะกว่านี้นะครับอันนี้ก็ เริ่มทยอยกันมาแล้ว นะ บางที่ก็ไม่ได้ถ่ายละเอียดมากนะครับโอ้นี่ <laughs> แบบเถื่อนมากเลย <laughs> ขายกันแบบ <laughs> โอ้เถื่อนจริงๆเลย วางกับพื้นกันไปเลยนะครับ เนี่ย ดูเสื้อผ้า ห้อยกันอย่างนี้เลยนะครับ ขายกันแบบ ต้องบอกว่าของเถื่อนของ มือสองของแท้เลยเนี่ยอยากได้ตัวไหนลื้อค้นเลยนะ ตัวละ60 บาท สองตัว100นะครับ60 บาทก็ไม่แพงนะ <laughs> ขายไม่กลัวฝนเลยพ่อค้า <laughs> พ่อค้าขายไม่กลัวฝนเลยสุดยอด <laughs> เนี่ยครับมาเดินได้นะครับช่วงวันเสาร์ถึงเช้าวันอาทิตย์นะครับนี่ ตลาดคลองถมนะครับผมก็แนะนำอีกหนึ่งตลาดนะครับผมมา รู้สึกจะหลายรอบอยู่นะ ตรงนี้นะครับ ที่มาของคำว่าตลาดคลองถมนะครับคือตรงนี้เลยนะ ท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกขายโมเดลการ์ตูนต่างๆนะครับ <laughs> นี่สมัยก่อนตัวกดนี้มีเลย โอ้ตัวกด ผมไม่เคยเห็นนะขออนุญาตนะ สมัยก่อนหยอดเหรียญลงไปแล้วก็หมุน นี่ เนี่ยสมัยก่อนผมเป็นเด็กผมชอบมากเลยนะไม่มีเงินจะหมุนนะเนี่ย หยอดเหรียญลงไปแล้วก็หมุนนะครับ เนี่ยครับคือแหล่งรวมของเก่านะครับตลาดคลองถมนะครับก็เป็นแหล่ง ขายของเก่ามือสองนะครับ ของที่ราคาไม่แพงนะครับต้องมาที่นี่นะครับ
เดือนนี้ถ้ากะให้มัน
ผมคงไม่ได้อยู่ถึงช่วงกลางคืนนะครับท่านผู้ชมก็จะอยู่ประมาณ 5-6 โมงนะครับเดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วนะครับข้างหน้าก็ บรรยากาศคึกคักนะครับเริ่มประมาณสัก6 โมง นะ เนี่ยผมแนะนำนะครับนะ ให้เดินมาจากประมาณแยกถนนเสือป่านะครับแล้วก็เดินยาวมาตาม ริมทางถนนเจริญกรุงนะครับเส้นนี้ไปเรียกว่าเจริญกรุงนะ ถ้าท่านอยากได้ของที่มัน หายากนะครับ ผมอาจจะถ่ายไม่ใกล้มากนะเดี๋ยวผมกลัวพ่อค้าแม่ค้าด่าบางคนก็ไม่อยากให้เราถ่ายใกล้นะ ขออภัยด้วยนะครับ ก็แนะนำอีกหนึ่งตลาดนะครับตลาดคลองถมนะบางคนเนี่ยมาซื้อแผ่นซีดี นาฬิกานะครับโทรศัพท์มือสองนะครับ ก็เป็นพวกตลับเทป โมเดลการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับนี่ คึกคักเลยนะครับตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เขาขายตลับเทปกันนะ เมื่อกี้ผมเดินมาแล้วรอบหนึ่งเดินกลับอันนี้เดินกลับนะ เพราะว่าเมื่อกี้ยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ เนี่ยตลับเทปนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมตรงนี้คึกคักมากเลย แต่ผมก็ไม่กล้าไปถ่ายไกลนะ ถ่ายให้ดูไกลๆแล้วกันนะครับ ของเก่าต่างๆเยอะเลย
ถูกใจแล้วก็ซื้อเรามีเงิน
จำหน้าไม่ได้ นะครับก็เดินกันชิวๆนะครับถึงเช้าวันอาทิตย์นะครับ ตลาดคลองถมนะครับผมจากถนน แยกถนนเสือป่านะ เนี่ยตลับเทปซีดีเริ่มมานะ